สวัสดีครับ วันนี้พบกับนายพรานบรรลัยครับ
ขยับตรงยัง
มาตีผึ้งหลวงนะครับ วันนี้ เดี๋ยวให้ดูครับ เดี๋ยวให้ดู นี่นะครับ อยู่ข้างบนโน่น เห็นไหม มันต่อยชาวบ้านครับ เราต้องมาจัดการ นี่คนขึ้นครับ ตอกถอยอยู่ครับ ตอนนี้ผึ้งเริ่มมีอาการแตกรังนะครับ เราขอก่อไฟไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัยของเรา ครับ จุดไฟไม่ติด บรรลัยแล้ว เฮ้ย ไอ้เหี้ย จุดไม่ติด
โอ้ แตกแล้วเนี่ย
เออ ตอนนี้เราก็ก่อไฟเสร็จแล้วนะครับ ผึ้งแตกรังครับ ผึ้งเริ่มมีอาการแตกรัง เราต้องก่อไฟไว้ก่อน เดี๋ยวยุ่งนะครับ ไม่ได้ หลังจากที่เรามีประสบการณ์ครั้งที่แล้วครับ หลวงพ่อม้าครับ ไปติดตามทางช่อง YouTube ได้นะครับ ของเขาดีจริงครับ ผมนี่วิ่งป่าแตกเลยอะ 300 เมตรฉาย ใครอยากรับบูชา ทักแชทหาผมได้ ประหลัดข้าวครับ ประหลัดข้าว ควันเริ่มออกนะครับ ผึ้งเริ่มแตกรังครับ ตอนนี้ผึ้งลงมาข้างล่างแล้วครับ ตอนนี้ลมพัดไปทางทิศตะวันตกนะครับ ควันจึงไม่ขึ้นข้างบน วันนี้เราเป็นผู้ชมที่ดียุ่งล่าง นะครับ ตอนนี้ผ่านวิกเริ่ม ตีผึ้งแล้วครับ เริ่มฟันแล้วครับตอนนี้ครับ จะยุ่งไหมไม่รู้
แค่เดียว
มีแล้วนะ อ๋อขอให้ก็ฝาอยู่ข้างล่างครับ ก็ฝาปลอดภัยของเรา หลวงพ่อม้าครับติดตามช่องพี่พร น้องชุมพลเขาย้อยได้ครับ หลวงพ่อม้าครับ ของจริงครับหลังนี้ได้น้ำหวานมา ได้มา5 ขวดครึ่งครับสองหลังครับ ที่เพชรบุรีนะครับ ตอนนี้ น้ำผึ้งเริ่มหาได้แล้วนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้เราตีแก้เสี้ยนกันไปก่อน ครับ ครับปัดออกแล้วครับ เพิ่งเริ่มแก่แล้วนะครับหลังนี้ เพิ่งลงมาตอมข้างล่างเยอะมากเลยครับตอนนี้ ต้องรอช่วงหน้าแล้งครับช่วง มีนาเมษาพฤษภานะครับ เราจะจัดหนักกัน เราจะมีฐานท่านประยุทธ์นะครับ เป็นคน ราชบุรีครับ เราก็ช่วยๆกันตี คนใกล้จังหวัดกันเป็นพวกกัน
ว่ามีดกองที่
มีที่ไหนวะ มีที่ไหน
เปลี่ยนเส้นผูก ดึงขึ้นมาดึง
เมื่อกี้มัดฟังไม่ผ่านนะครับเมื่อกี้เชือกด้านดึงไม่ขึ้น
อ้าวมีด
เอ้า มีดตก มา ได้แล้ว สามีได้ผ่านครับเมื่อกี้ เปล่าคุยกับท่านผู้ชมอยู่
เข้ามาเป็นไง
โห วันนี้ผมไม่ได้ห้อยพ่อม้านะครับ ถ้าใครอยากรู้พ่อม้าเป็นไง ไปติดตามช่อง พี่ผอนได้ครับ ของเขาดีจริงครับ นี่เป็นช่องของนายผาน บรรลัยนะครับ เดี๋ยวเราจะไป อันนี้ เราจะไปตั้งแคมป์กันต่อ นะครับ ตัด เริ่มปาดแล้วครับ นี่ครับ คนอยู่ข้างล่างเราก็ต้องทำหน้าที่เพื่อไม่ให้ไฟมันลุกไล่เขานะครับ นี่เป็นไร่เขา เขา มาตัดหญ้าเมื่อวาน แล้วทีเนี้ยมัน มาต่อยเจ้าของบ้านนะครับ ทีแรกเขาไม่ตีหรอก มันต่อยของบ้านเลยเราเป็นพลเมืองดีเราต้องมาจัดการให้ ตอนนี้ผมรู้สึกว่า ผม เหนื่อยใจมากๆเลยครับเพราะไฟมันเริ่มดับครับ เพราะว่าไฟดับทีไร ผมนี่ ครับตอนนี้มันเริ่มเฉียวๆผมแล้วครับ นะครับ มันเริ่มหึงๆแล้วเราต้องใช้หน้ากากให้เรียบร้อยครับ ของผมอะใครสนใจ ไอ้นี่ใครสนใจน้ำผึ้งปลาบอกผมได้ บอกพี่ชายผมได้ หรือติดต่อเบอร์ 063 074 1043 ได้ครับ ของแท้แน่นอนครับไม่มีปลอม ขวดละ400 บาทห้ามต่อรองครับ400 บาทเท่านั้น นี่ครับหลังแกกำลัง เริ่มแก่แล้วครับหลังนี้ วันนี้กำลังปาดอยู่ครับ มันมีสองหลังคู่ครับ ฮะ
ดึงปลายเชือกไปที
ดึงแล้วดึงแล้ว นี่ไฟลุกเรา อย่าให้ไฟลุกฮะ เพราะมันเกิดอันตรายได้ อันนี้มันต่อยที่หัวผมนะครับด้านไหนไม่รู้ เดี๋ยวตอนนี้ ผมขอก่อไฟเพิ่มนะครับ นี่ครับต่อยอยู่นี่นี่เดี๋ยวครับนี่ครับต่อยอยู่นี้นะครับหนึ่งตัว ครับเมื่อกี้ผมไปรับปล่องน้ำผึ้งมา หลังนี้ไม่มีน้ำหวานนะครับ มีแต่ตัวอ่อนครับ บิ๊กดึงปังแล้ว แป๊บแป๊บ ก็ไฟก่อน นี่ครับ ลงมาเรียบร้อย ไม่มีน้ำหวานครับผึ้งหลังนี้ มีตัวอ่อนล้วนๆเลย ผึ้งเริ่มแก่แล้วครับ ตอนนี้ พรานบิ๊กกำลังตอกถอยนะครับ ตอกถอยลงอยู่
แรงเว้ย
ฮะ เราขอปิดคลิปก่อนนะครับตอนนี้
หลังก็เก็บ
ช่องนายพรานบรรลัยฝากติดตามนะครับ ไปกันครับ